สวัสดีครับ เพิ่งตรวจคนไข้เสร็จครับ แต่ว่า ลูกศิษย์แจ้งมาตลอดเวลาระหว่างตรวจว่าอาจารย์ ผู้ป่วยหลอดเลือดสมองแตกมาอีกแล้ว สักพักก็หลอดเลือดสมองตีบมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นี่แอดมิดกันเป็นสิบรายเลย เยอะมากช่วงนี้นะครับเนาะซึ่งหมอไม้ นะฮะนะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมองนะครับ ก็เลยต้องบอกทุกคนว่า หลายคนที่เป็นโรคแบบนี้เนี่ยคือโลหิตสมองแตกหรือว่าตีบเนี่ยมีสามจุดอ่อนสำคัญครับ ที่คุณอาจจะแบบมองข้ามไปครับ จุดอ่อนนั้นแรกครับ ที่คุณควรต้องนึกถึงคือว่าคุณเนี่ยบกพร่องในการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ สุขภาพตัวเองคือว่าคุณเนี่ยไม่เคยเช็คสุขภาพเลย หรือคุณเช็คสุขภาพแต่ว่าคุณไม่เคยดูแลว่าจะต้องทำยังไงต่อครับ ความเสี่ยง ของสุขภาพของเราที่ทำให้เกิดโลหิตสมองแตกได้นะครับ ก็คือหนึ่งความดันโลหิตสูง สองเบาหวาน สามไขมันโลหิตสูง สี่ ดื่มเหล้าดื่มเบียร์และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทครับ อันที่ห้าคือบุหรี่ครับห้าอย่างเนี่ยจริงๆแล้วสองอย่างหลังเนี่ยเหล้ากับบุหรี่เนี่ยไม่มีใครเอาเหล้าหรือบุหรี่เข้าปากคุณได้นอกจากคุณเองครับ นอกนั้นเนี่ยก็คือว่าเป็นโรคที่คุณต้องเช็คครับ ถ้าคุณไม่เคยวัดความดันเลย ไม่เคยไม่เคยตรวจเลือดเลย คุณก็จะไม่รู้ว่าคุณเป็นโรคนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณบกพร่องตรงนี้ไป แล้ว ข้อเท็จจริงครับคือว่าเวลาคนไข้มาแอดมิดนะด้วยโลหิตสมองแตกหรือตีบนะวันรุ่งขึ้นนะเจาะเลือดไขมันขึ้นเกือบทุกคน ความดันขึ้นเกือบทุกคนครับ บอกเลยว่าถ้าคุณรู้ล่วงหน้า มันสามารถป้องกันได้อย่างอย่างน้อยเนี่ย เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันได้แน่นอน ถ้าคุณไม่บกพร่องในการดูแลสุขภาพตัวเอง ความดันไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ น้ำตาลเจาะมาไม่ควรเกิน หนึ่งร้อย คอเลสเตอรอลในเลือดไม่ควรเกิน สองร้อย แอล ดี แอล ไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ คุณตรวจหรือยังปีนี้ครับ อย่าลืมไปตรวจด้วยนะ บุหรี่เหล้าก็อย่าลืมเลิกด้วยนะครับนะ อันที่สองครับ หลายคนเคยได้ยินข่าวว่าเนี่ยพ่อเครียดเนี่ย ลูกสะใภ้ทะเลาะกับพี่ชาย หรือว่าแม่เนี่ยเครียด เพราะว่าสามีเหมือนไปมีกิ๊กที่อื่นนะ สุดท้ายก็โลหิตสมองแตกหรือตีบแล้วก็ล้มลงไปเลย แบบนี้ครับก็อาจจะเป็นเหตุส่วนหนึ่งได้ที่ทำให้เขามีอาการเหมือนเครียด แล้วก็เกิด หลั่งสารบางอย่างในสมองทำให้ฮอร์โมนบางอย่างคอร์ติซอลหรือยังทำให้เกิดหลั่งออกมาและทำให้เกิดความเครียด และเกิดโลหิตสมองแตกหรือตีบได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการจัดการภาวะความเครียดที่ไม่เหมาะสมทำให้เขาเนี่ยจัดการปัญหาที่รุมเร้าภายในได้ไม่ดี คุณก็ หมอมาเป็นกำลังใจให้ละกัน และก็อยากให้คิดซะว่า ความท้าทายที่เข้ามาในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันคือป้ายบอกทางให้เราเปลี่ยนทางเดินเท่านั้น แค่งดตรงไปให้กลายเป็นเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายเท่านั้นครับ อันสุดท้ายครับที่เจอบ่อยมาก แต่ว่าไม่มีใครพูดถึงเลยครับ คือการหลับไม่ลึกพอครับ การที่หลับไม่ลึกพอเนี่ยนะครับสังเกตได้ง่ายคือว่าหนึ่งคุณนอนวันหนึ่งไม่ถึงเจ็ดชั่วโมงครับอันที่สองคือคุณมีความฝันที่จำได้ครับอันที่สามคุณโดนผีอำบ่อยๆแบบนี้ครับอย่างใดอย่างหนึ่งคือคุณหลับไม่ลึกพอการที่หลับไม่ลึกพอนั้นทำให้สมองไม่รับการฟื้นฟูแล้วก็การจัดระเบียบความจำขณะนอนและตื่นเช้ามาความดันขึ้นได้เบาหวานขึ้นได้ไขมันคุมไม่ดีได้และแบบนี้ครับหลายคนที่แบบไม่เคยเป็นความดันมาก่อนเบาหวานไม่เคยเป็นมาก่อนและเจาะเลือดมาอยู่ดีขึ้นอยู่ดีไขมันขึ้นอยู่ดีความดันขึ้นเพราะนอนหลับลึกไม่พอครับคุณอย่าลืมว่าการหลับลึกให้เพียงพอเป็นเรื่องสำคัญมากวันหนึ่งต้องควรเกินเจ็ดชั่วโมงถึงเก้าชั่วโมงในคนไข้อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีและอย่าลืมว่าความฝันถ้าคุณจำฝันได้แปลว่าคุณหลับไม่ถึงครึ่งคืนครับคุณหลับลึกไม่ถึง